น้ำมันเครื่องกันนะครับ โดยทดสอบด้วย เครื่องกดเหล็กตัวนี้นะครับ กับยี่ห้อที่เรารู้จักกันดีนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ โดยจะทำการทดสอบการเสียดสีของเหล็กกับเหล็กหรือโลหะนะครับ โดยตัวนี้เราจะเปรียบ แท่งเหล็กตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเปรียบเสมือน ลูกสูบ นะครับ ที่ทำงานอยู่ข้างในเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ทา ตัว หัวเชื้อตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ ทาที่ ตัวนี้นะครับ เป็นการทดสอบ การเสียดสีระหว่าง เหล็กกับเหล็กนะครับ ก็คือเปรียบเสมือนว่าลูกสูบ กับกระบอกสูบข้างในนะมาทำงานเนี่ยเวลาทำงานการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ย มันจะเสียดสีกันมากนะครับ อันนี้เราทากันแบบสดๆเลยนะครับ ดูว่าทดสอบดูว่าชั้นฟิล์ม การปกป้องจะเป็นยังไง อันนี้แค่ เหล็กก้อนเดียวนะครับ ก็ยังดังขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเค นี่คือผลจากการสึกหรอเพียงแค่ไม่กี่วินาที นะครับ ไม่กี่วินาทีนะครับ ครับดูว่าการสึกหรอ เป็น ขนาดนี้เลยนะครับ นี่คือการสึกหรอ การสึกหรอของแท่งเหล็กก็เหมือนการสึกหรอของกระบอกสูบ ผนัง กระบอกสูบเสียดสีกันนะครับ ก็เกิดการสึกหรอประมาณนี้นะครับ นะฮะนี่คือหัวเชื้อ ที่เติมกันตาม ยี่ห้อดังนะฮะ เติมแล้วดังจริงๆนะครับ นี่คือการเสียดสีประมาณนี้นะฮะ เห็นว่าผิวโลหะนี่เสียดสีนี่กินเนื้อผิวไปเลยนะครับ เป็นมุมของเหล็กนะครับ ว่าเอาด้านที่ เอาด้านที่ เรียบปกตินะครับ ยังไม่มีร่องรอยการ การเสียดสีนะครับ ยังไม่มีรอยการเสียดสีนะครับ โอเค แล้วใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อไม่ดัง นะครับ ก็เทเข้าไป ชโลมเข้าไป ของเราเนี่ยจะเป็นสารเหลวนะครับ ตัวนี้ไม่เหนียวหนะนะครับ นี่เหมือนสตาร์ทเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์ทำงานกระบอกสูบก็ทำงาน สังเกตอะไรไหมครับ นี่เราแค่กระบอกใช้ตุ้ม สองอันเข้าไปแล้ว นะยังเงียบนะครับ เสียงยังเงียบอยู่เลย นี่เหมือนกับยี่ห้อดังเมื่อสักครู่นะฮะ แค่ก้อนเดียวไม่เกินสิบวิก็ดังซะละ แต่นี่ยี่ห้อไม่ดังนะครับ ก็ยังไหลลื่นเงียบนะครับ ก็คือเปรียบเสมือน เอ่อการทำงานของลูกสูบกับกระบอกสูบอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือการขึ้นลงขึ้นลงการเสียดสีเนี่ย ก็คือมันลื่นขึ้น ชั้นฟิล์มที่เพิ่มขึ้นกับผนังกระบอกสูบเนี่ย ที่หนาขึ้นมันก็จะทำให้การ หล่อลื่นดีขึ้นนะพอหล่อลื่นดีขึ้นกำลังอัดก็ทำงานเต็มประสิทธิภาพนะครับ เครื่องยนต์ก็ไหลลื่น การทำงานก็เงียบขึ้นนะครับเนี่ยด้วยน้ำหนักกด ลูกเหล็กสองสองก้อนนะครับ เป็นไงครับเสียงเงียบไหมครับ อันนี้ เงียบเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูว่าการสึกหรอเนี่ย จะ ขนาดไหนนะครับ โอเค เช็ดนะครับ อันนี้นะครับด้านบนนี่ครับ ตัวด้านบนนี้นะครับ นี่นิดเดียวนะครับส่วนตัวอีก อีกด้านข้างนั่นคือของยี่ห้อดังนะครับ ไม่เกินสิบวินะครับส่วนของเรานิดเดียว นิดเดียวนะครับนิดเดียว นิดเดียวเนี่ยตัวนี้ นะครับ อันนี้ ที่เติม เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นี่ครับ นี่ครับ การสึกหรอตะกี้นะครับ นิดเดียวนะครับเราใช้เวลาก็เกือบนาทีนะฮะแล้วก็น้ำหนัก น้ำหนักของตุ้มเหล็กก็สองก้อนนะครับซึ่งมี ซึ่งหนักกว่า ที่เราเทสกับตัวแรกแค่ก้อนเดียวนะครับแล้วก็ไม่มีเสียง ไม่มีเสียง การเสียดสีที่ดัง นะฮะอันนี้เงียบนะฮะก็คือเงียบก็คือการทำงานก็คือ ไหลลื่นนะครับชั้นฟิล์มที่หนาขึ้น นะฮะการทำงานก็เครื่องยนต์ก็ ก็ไหลลื่นขึ้นนะครับพอไหลลื่นขึ้นเครื่องยนต์ก็มีกำลังอัดดีขึ้นกำลังอัดดีขึ้นก็แรงขึ้นนะฮะแรงขึ้นก็ ประหยัดน้ำมันขึ้นด้วยนะครับนี่ครับ ยี่ห้อนี้ครับ EZI Metal Guard นะครับ ใช้แล้วดีจริงๆนะครับใช้แล้วเงียบฮะ ยี่ห้อยี่ห้อไม่ดังใช้แล้วไม่ดังครับ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค โอเคครับนี่คือเป็นการทดสอบให้เห็นเลยนะครับว่าการเสียดสีระหว่างเหล็กกับเหล็กด้วยกันเนี่ย ของใครมีประสิทธิภาพการป้องกันการสึกหรอได้มากกว่ากัน จะเห็นนะครับ ว่ารอยสึกหรอนี่ต่างกันมากนะครับ ยี่ห้อดังกับยี่ห้อไม่ดัง ยี่ห้อดังนี่ กินพื้นผิวซะเยอะเลย ส่วนยี่ห้อไม่ดังนี่นิดเดียวแล้วก็ไม่ค่อยมีเสียงเลยเพราะไม่ดังนะครับ โอเคนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ